ที่จะเริ่มคลิปอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อให้ผมชนะอัลกอริทึมด้วยเถอะครับ
เอาละทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว Chinrichg สอง จี แล้ววันนี้เราอยู่ในเอ่อ Bike but Obby You on Hell อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับแต่เกมสนุกมากแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาคว้าที่หนึ่งให้ดูกันนะว่าที่หนึ่งเขาปั่นกันยังไงนะถึงแม้ผมจะปั่นจักรยานในชีวิตจริงกากนะครับแต่ว่าในเกมผมเก่งนะครับโอเค ถือว่าเก่งในเกมก็พอนะครับ แล้วเปิดตาแรกเราได้ที่หนึ่งแล้วเฮ้ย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 อย่าแซงอย่าแซงอย่าแซง เฮ้ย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 อย่าแซงสิอย่าแซงโอ้ยเขาแซงไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังกลับมาได้นะครับ พวกโง่เนี่ยนี่เดี๋ยวมันตายหมดเลยนี่เป็นไงช้าๆได้พาเล่มงามครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะตอนนี้ใครขึ้นนำตอนนี้เหมือนผมจะกลับมาขึ้นนำอีกแล้วนะครับ โอเคบอกแล้วบอกแล้วช้าๆได้พาเล่มงามเฮ้ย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  อะไรวะเนี่ยทำไมมันยากกว่าวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายละครั้งหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังกลับมาได้เฮ้ยต้อง slow หน่อยต้อง slow หน่อยโอ้ย พอมาเจอแบบนี้มันปล่อยไหลไม่ได้นะเราต้องมีจุดเบรกจุดพักจุดเบรกจุดพักเราปล่อยไหลไม่ได้แล้วอะสมัยก่อนนี่คือแบบไปเลยไหลเลยชิวๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยตอนเนี้ยมันไม่มันว่ะมันแบบมันปล่อยไหลไม่ได้อะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะทำ step แบบกวนตีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวอะไรนะครับ เอาว่ะเอาว่ะตอนนี้สบายสบาย ตอนนี้ผมยังขึ้นที่นำอยู่นะครับนี่นี่สังเกตจากตรงนี้ โอ้ยโอ้ เลือกด่านมันจะง่ายนะแต่ว่ามันลูกเล่นมันจะมีเยอะแต่มันจะแบบเน้นแบบ คือมันแบบเราเรากด W ค้างไม่ได้แล้วช่วงนี้มันต้องแบบมีฟึบมีหยุดมีฟึบมีหยุดมีมากดปุ่ม S บ้างโหสมัยก่อนนี่คือ W ค้างทั้งเกมก็รอดนะครับ เออต้องด่านอย่างนี้นี่กดแบบ W ค้างได้นะครับโหดูดูความห่างตอนนี้เราเรียกว่าขึ้นนำแบบสุดๆแล้วนะครับ นี่เปิดมาวันนี้วันแรกวันนี้เพิ่งเข้าเกมมาเล่นนี่ก็ตาแรกเลยนะเนี่ยจริงๆเล่นเล่นไปแล้วตอนเที่ยงจริงๆพรุ่งนี้ผมต้องสอบนะแต่ช่างมันนะ <laughs> เราเล่นเกมก่อนนะครับ ต้อง work life balance นะครับวันนี้ผมติวหนังสือไปหนึ่งข้อนะครับ เรียกว่า work life balance นะที่เหลือกูนั่งเล่นเกม เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ความเร็วเฮ้ย A train A train เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ชอบอันนี้เลยว่ะ เฮ้ยโอเคโอเค อันนี้วิธีผ่านง่ายๆนะครับพอมาเข้ามาถึงเราปุ๊บเราก็กระโดดเออโหตอนนี้นำแบบ การันตีที่หนึ่งอะ เหมือนเขาทุกคนจะติดกันอยู่ตรงนู้นนะโอ้ผมโคตรเกลียดไอ้ห่านี้เลย คือแบบมันไหลไม่ได้ ทำไมมันมาเป็นก้อนๆวะ มันไหลได้ต้องปึ๊บนี่แล้วต้องเบรกคึบแล้วก็กระโดดแล้วก็เบรกคึบเนี่ยอื้อหือไม่มันไม่มัน มันไม่สนุกอ่ะมันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนมันแบบเมื่อก่อนแบบไปยาวเลยพี่ลุยยาว ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนมีแต่ดำเนี่ยครับแบบ W ค้างแล้วแบบสบายๆอะ ตอนนี้มันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร มันก็ยังดีกว่าไอ้ Bike of Hell นั่นนะโอ้โหนั่นโคตรห่วย map design แบบห่วยแตกมาก ใช้เวลาไปสามนาทีแล้วนะครับ กับตาแรก น่าจะเล่นสักสามสี่ตาผมว่าเออผมตัดคลิปนี้สนุก แต่ว่าช่วงนี้ยอดวิวไม่ดีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูคลิปผมด้วยนะไม่ต้องกดติดตามก็ได้ แต่จริงกดไว้ก็ดีนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้เย่ ฮึบอืม landing เออโอ้โหขึ้นนำแบบ นำแบบ number one นะ <laughs> เออขึ้นนำแบบพูดง่ายคือแบบนำแบบ number one เลย โอ้ยทำไม ทำไมด่านมันเอ้ยอะไรเนี่ย I got a girl in my fancy ฮึบอืมสูงสูงสูงวันนี้ ฮึบฟึบจึ๊บ บอกเลยเข้าที่หนึ่งสบายตอนนี้ตอนนี้แบบไม่มีคู่ต่อสู้ที่ตึงมือแล้วไม่เหมือนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วนี่ยังพอตึงมือนะครับคลิปนี้นี่คือไม่ตึงมือเลยว่ะคลิปนี้แบบสบายๆเลยแบบมาวินมาวินเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างด่านนี้คนจะแตกกันบ่อยนะครับต้องกระโดดก่อนนะครับ ไม่งั้นมันมันทำอย่างตรงเนี้ยก็ต้อง ฟึบนี้ไม่งั้นมันจะไปลงร่องนะครับต้องรู้จังหวะให้ถูก เหลืองๆนี่คืออะไรเนี่ยโอ้ย อ่ะ ตอนนี้จบง่ายจัง ชนะอีกแล้วชิวๆเลย เดี๋ยวดูตานี้อ่ะโอ้โหเปิดมาเปิดมาด้วยความแรงอย่างนี้ชอบเลยโอเคนะไปลุย ผมว่าตานี้ที่หนึ่งก็คงไม่ยากหรอกครับ เติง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  เรามาแบบปลดล็อกสถิติไหมเอาแบบตายแล้วประมาณ สามสี่ นาทีนะเดี๋ยวเอานี้สักสองนาทีเอาแบบแรงๆ อืมเปิดเปิดมาสวยมากนะ ก็คือแบบให้สำหรับคนแบบไหลเลยไหลยาวไม่ต้องมีด่านกวนตีนกวนตีนแล้วเนี่ยเป็นด่านโล่งๆชิวๆเลย เปิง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 เหมาะเหมาะเหมาะเลยโหแต่ไอ้ด่านต่อไปนี่คือกูชิวไม่ได้แล้วด่านต่อไปต้องระวังนะเพราะช่วงนี้มันยังไม่มีด่านที่จะตายเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือต้องค่อยๆ slow down calm down calm down โอ้ย เนี่ยถ้ามันไม่ calm down ก็จะเป็นเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มันต้นเกมนะมันเรามีโอกาสแซงได้อีกเยอะ เอริกัมดาวกัมดาวอาบุลมีก็ไอตันโฟโลตัมโฟโลตัม เอริกัมดาวกัมดาว เฮ้ยอ๋อพ้นพ้น ไอ้นูบนูบนูบมันแซงไปไกลแล้วไม่เป็นไรเราตามทันได้ ยังไงตอนนี้เราก็ยังมีสิทธิ์เป็นที่หนึ่งอยู่ดีนะครับถึงแม้จะโดนแซงไปช่วงต้นเกม เดี๋ยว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 อันนี้มึงไปไหนเนี่ย เอริกัมเดอร์กัมเดอร์อาบูเลวอแกนี่แกเนี่ยโฟโลตัมโฟโลตัม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้วไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลโอ้ยติดอยู่เลยนี่ว่า แซงแล้วนะเออบอกแล้วนะครับ ที่หนึ่งที่หนึ่งยังไม่หลุดมือนะครับ ที่หนึ่งเรายังไม่ไปไหนที่หนึ่งยังอยู่ตัวเราอยู่ อย่าเพิ่งกังวล แต่ว่านูบนี่คือผมว่าตามติดแบบตามติดตูดอะตอนเนี้ย เฮ้ย slow หน่อย slow หน่อยเดี๋ยวลงไม่สวยนี่ไงกูว่าแล้ว มันแซงแล้วอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยนึกว่าไปถึงคองเค สบายสบายนะเรายังแซงได้โอ้โหไอ้ด่านข้างหน้านี่คือตัวกวนส้นตีนเลย slow down slow down นี่ไงกูไม่ slow down เลย โหพี่นุ๊กกูไปแล้วว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับที่หนึ่งยังไม่ไกลที่หนึ่งยังไม่ไกล ลอยหานั้นพลาดกัน ที่หนึ่งไม่ไปไหนที่หนึ่งไม่ไปไหนเรา slow slow ได้นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไป แซงเขาเขาจะแซงก็แซงไปนะครับเราเราตามทันได้แล้วนี่เพิ่งครึ่งเกม มันพลาดไม่ได้เลยโอ้ยตานี้ไอ้นูบมันตึงมือนะมันน่าจะเข้ามาใหม่นะเพราะตายแล้วมีแต่คนกากๆไม่เป็นไรไม่ขนามือเราหรอก ผมเชื่อว่าเดี๋ยวแม่งก็ตาย นี่ไงบอกแล้ว เรากลับมาแซงแล้วครับตอนนี้ จะพลาดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าโอ้โหไอ้ด่านหานี่โคตรกวนตีนอะผมเล่นแล้วแม่งอย่างยากเนี่ยอืมคือถ้าเกิดว่าเรายอมเสี่ยงเราก็อาจจะหลุดแล้วก็ตายแต่ถ้าเราไม่เสี่ยงว่าจะเสียจังหวะนะ เชื่อเอ้ยผิดจังหวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดได้ไงไม่รู้แต่กูไปแล้วแซงแล้วต้องต้องเร่งให้ไกลกว่านี้นะครับจังหวะนี้จังหวะเร่งเราต้องรีบเร่งให้สุดๆเลย โอเคมันไอ้นั่นมันติดนะไอ้นั่นมันติดอ้าวมึงพลาดแล้ว พลาดแล้ว นี้ฝีมือมาว่ะวันนี้มือขึ้น สงสัยช่วงใกล้สอบ <laughs> ตอนนี้ผมไม่อยากจะพลาดเลยว่ะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเร่งเพราะว่าหลังจากจุดนั้นมันก็จะง่ายแล้วไงเนี่ยผมก็เลยไหลสบายเลยเพราะว่าถ้ามันผ่านจุดนั้นมามันน่าจะไหลเหมือนกัน สามร้อยวิโอ้สามนาทีห้าสิบ เหมือนจะนานกว่าตาที่แล้วนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาว่าที่หนึ่งก็ยังเป็นของเรา <laughs> โอ้โหตานี้แบบ กินขาดเหมือนตาที่แล้วเลยแบบโอ้ โอ้โสเลยครับ ตอนนี้ชนะขาดลอย เฮ้ยไหวชิวอ่ะนี่สองตาติดแล้วเนี่ย อ่า ที่หนึ่งก็คงไม่เป็นของใครนอกจากของผมนะครับ มาโอ้ย ตอนนี้ผมว่าคนสะดุดเยอะแต่ผมหวังว่า จะไม่สะดุด เฮ้ยปุ๊บเอเทนเอเทนเอเทน I can't stop I can't stop I can't stop เอเทนเอเทนโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตาติดด้วยโอ้โอ้ I can't stop I can't stop โอ้เอเทนเอเทนว้าว อย่างสวย ไปไปไป เร่งไปเลยนะ ตาเปิดเปิดมามึงโหดร้ายไปไหนเนี่ยดูดิคนติดกันกระจายเฮ้ย สบายเลยนะเราเปิดมาปุ๊บเราขึ้นนำเลยว่ะ เฮ้ยเกือบเกือบโอ้โหขึ้นนำแบบเห็นชัดอีกแล้วเห็นชัดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้โหนี่เราจะเก็บสถิติใหม่ได้นะครับ ไม่อย่าเอ้ยเกือบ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  เกือบไม่ถึง ชึบเข้าทางซอยเอิบนี่ทำแบบวินมอไซค์นี่ เฮ้ยนูบนะมันกลับมาว่ะโหมันมันเร่งมาแรงนะเนี่ยครับต้องระวัง ไม่ต้องระวังหรอกกูแค่เร่งหนีมัน <laughs> มันตามไม่ทันหรอกจังหวะเนี้ยห่างเจ็ดชั่วโคตรขนาดนั้น เราก็อย่าพลาดบ่อยๆแล้วกันเจอพวกด่านกวนตีนกวนตีนไอ้ด่านเนี้ยบอกเลยแม่งโคตรกวนตีนถ้ามันถ้าเจอด่านแรกนะคือยากสุดๆแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเร็วๆสบายถ้ามาเร็วๆไม่เคยเจอปัญหาเลยแต่ว่าถ้ามาแบบ เปิดมาเจอไอ้นั่นอันแรกอะโอ้โหลำบากลำบากจริงด้วย อันนี้ชิวๆไปนะ โอ้โหอย่างแรงอะตาเนี้ย ตานี้แบบง่ายมาก ตาแรกมันโหดแต่ผ่านเอาจังหวะนี้ต้องกระโดดอย่างนี้นะครับแล้วก็ slow down เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ปะวะจำสูตรไม่ได้ ต้องคึบอย่างนี้อ๋อเออแล้วก็ไปอย่างนี้โอ้ยแม่งช้าเลยแต่ไม่เป็นไรถึงเราจะช้าแต่ก็นำได้นะครับแต่ผมอยากทำสถิติให้ได้สักสามนาทีครึ่งเพราะตาแล้วมันสี่นาทีสี่นาทีครับ แรงกว่านี้พี่แรงกว่านี้เอ้ยอย่าอย่าชนฟักทองเอ้ย วันนี้โคตรง่ายนะครับฟึบอืมแค่นั้น ตอนนี้อาจจะทำได้สามนาทีเนี่ยเหลือเวลาตั้งสี่สิบวิ ฟึบ โอ้ยนั่นมันก็แซงมาไกลไกลโพ้นเหมือนกันว่ะเฮ้ยแต่เราแรงกว่าเว้ยเราแรงกว่า โอ้ยมันอยู่ความแรงผมไม่ได้แล้ว บอกเลยโอ้ยจะหยุดได้เพราะอีหานี่แหละ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเวนเอ้ยทำสามนาทีไม่ทันไม่เป็นไรอย่าให้เกินสี่นาทีอย่าให้เกินสี่นาทีผมว่าได้ผมว่าได้ถ้าโจทย์นี้ได้ เราจะถึงอยู่แล้ว อุ้ยตอนนี้เวลาเยี่ยมเลยนะเนี่ย ถือว่าเวลาดีมาก เฮ้ยผมว่าได้นะเนี่ยอาจจะไม่ถึงสามสิบนะเนี่ยถ้าพูดจริงเนี่ย อาจจะทำเวลาได้ไม่ถึงสามสิบด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือแปดวิเฮ้ยเฮ้ย เอาวะเก่งว่ะ เย้ตึงจัดโอเคนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นแค่สามสี่ตานะครับเล่นชิวๆอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนครับทุกคนเจอกันครับทำไมผมต้องแบบตอนจบเลยวะงง